ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะเดี๋ยวจะพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงที่ผมคิดว่ามันสวยนะครับเท่าถนนเลยนะนี่แปลงนี้นี่ปรับที่ถมที่เกตที่มาแล้วมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยนะแปลงนี้เกริ่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยบอกว่าอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวค่อยบอกแปลงนี้นะ หน้ากว้าง60เกือบ70เมตรอะนะ70เมตร8ไร่1งานกว่า8ไร่1งานกว่าขาย2 ล้าน 9 8ไร่นะครับ1งานกว่า2 ล้าน 9เนี่ย ติดชาวบ้านเลยนะมีบ้านคนเยอะเลยตรงข้ามนี่ก็ทำ อันนี้เขาเรียกอะไรนะหน่อไม้ฝรั่งเหรอ ตรงไปก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งผมอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะจังหวัดกาญจนบุรีท้ายที่เรานะ่ะจังหวัดสุพรรณแล้วท้ายที่เรานะครับเพราะฉะนั้นแปลงนี้ผมมองว่ามันโอเคในระดับหนึ่งเลยโฉนดครุฑแดงด้วยนะครับ มีภูเขาห้อมล้อมด้วยนะแต่มันมองยาก อ่ะเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าก่อนอย่าเพิ่งไปหนีไปไหนชมไปเรื่อยๆผมมองว่าปลูกบ้านได้สบายเลยตรงเนี้ยอดีตเขาเคยปลูกบ้านไว้แล้วเขารื้อไปอะนะเห็นต้นจันผาไหมต้นจันผาเนี่ยแบบใบสั้นด้วยนะต้นนี้ ประมาณเกือบ 30,000นะครับ ใครที่นิยมปลูกไม้ล้อมคงรู้ดีนะแล้วอันนี้ ผมไม่เรียกไม่แน่ใจนะต้นจิกหรือต้นแจงอะนะต้นนี้เอาไปทำไม้ล้อมเนี่ยเป็นแสนนะครับต้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าแปลงนี้มีมูลค่าเยอะแล้วท่านดูนะ ท่านดูถนนกับที่เราอะเท่ากันเลยนะ แล้วก็ไฟฟ้าประปาพร้อมอยู่กลางชุมชนด้วย ป่ะเดี๋ยวเริ่มกันเริ่มดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะเขาเพิ่งมาเก็บที่ไถที่ถมที่ไม่กี่วันเองนะครับ ท่านเห็นรั้วเขาไหมเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ผมนะไม่ได้หมายถึงท่านนะฮะใจเย็นๆก่อนเดินเหนื่อยครับ เนี่ยเลาะรั้วลวดหนามเนี่ยลงไปประมาณสัก200 เมตรได้นะครับเขตเราคือติดรั้วลวดหนามเขามะขามทั้งหมดนี้คือที่เรานะที่เรานะครับ แล้วก็มะกรูดนะ เนี่ยตรงไปเลยประมาณสัก60 กว่าเมตรได้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านตรงก่อนเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับเนี่ยมะกรูดเยอะแยะเลยนะครับ มีต้นไม้หลายอย่างแล้วก็เป็นลานโล่งๆเลยนะฮะ2.9 ล้านนี้ไม่ได้ลดแล้วนะครับไม่ได้ลดแล้วราคานี้เลยนะครับรางวัดให้แล้วก็ พร้อมค่าโอนนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ไป ตรงออกไปเนี่ยประมาณสัก400 กว่าเมตรขึ้นถนนเส้นหลักนะฮะเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งที่มาจากเลาขวัญไป อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับแปลงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล91 เมตร ผมไม่ได้พูดผิดนะฮะ91 เมตรวัดจาก GPS วัดจากGoogle ทั้ง Google วัดจากแอปพลิเคชันนะครับ ระวังรถ เดินมาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็มีบ้านคนด้วยนะ เนี่ยบ้านคน ภายในที่เรามีบ่อหนึ่งลูกนะลูกเนี้ยหนึ่งลูกนะครับ มีต้นไม้มีอะไรอยู่บ้างนะฮะเหมาะไว้เก็บน้ำได้สบายเลยนะครับ นี่ที่เรามีตรงนี้ผมให้ท่านเห็นก่อน แล้วตรงไปก็จะถึงถนนนี่คือภูเขาหุบเขาท่านขับรถมาท่านจะเห็นหุบเขาตลอดเลยนะครับหุบเขาตลอดเส้นทางนะฮะ ที่อยู่ที่เขาหุบเขานี่อยู่ที่กาญจนบุรีกับสุพรรณบุรีนะครับ ดินมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ ยังไม่สุดเขตเรานะ ผมถึงบอกว่าท่านใจเย็นๆอย่าเพิ่งปิดไหนไปไหนนะครับชมกันเพลินๆไปก่อนนะฮะ นี่ที่เราประมาณนี้ ถ้าก่อนจะให้ ม้วนตัวกลับนะ ให้ดูตรงนี้ก่อน เห็นไหม มันโป่งอะที่นี่มันโป่งครับ มันโป่งมันโล่ง ดินมันก็เป็นดินร่วนนะครับเนี่ยป่าเนี่ยนะตั้งแต่ตรงนี้เลย พูดง่ายๆ ไปยันที่ผมจอดรถ ส่วนด้านข้างเนี่ยมันก็เป็นในโฉนดมันก็เขียนว่าห้วยสาธารณะนะเพราะฉะนั้นในโฉนดเนี่ยจะติดสาธารณะอยู่2ด้านก็คือด้านหน้าเป็นลาดยางแล้วก็ด้านนี้เป็นร่องน้ำเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ อ่ะไปดูกันนะครับไปดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง แค่ข้างหน้าผมว่าบรรยากาศมันโอเคแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ่อนะ บ่อที่เขาขุดไว้เอามาถมที่เรานี่แหละในที่เราเนี่ยนะครับทีนี้ปัจจุบันมันมีป่ามีอะไรอยู่บ้างธรรมดาครับ ธรรมดาเราก็คือว่าเรามาแล้วก็ทำให้มันโล่งซะ นะครับทำให้มันโป่งซะเนี่ยครับ มันไม่ได้รกอะไรมากนะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตอบต.เลาขวัญนะครับ อบต.เลาขวัญก็ห่างจากนี้ไปไม่ไกลมาก ไปเดี๋ยวผมพาไปดูในที่ มีต้นลวกด้วยนะ ต้นลวกต้นไผ่อะไรเนี่ยนะฮะ ซึ่งจะไถเสร็จเมื่อวานนี่เองครับ ตอนแรกที่มันจะไม่เรียบไง มาถมมาไถให้เรียบเลยนะครับ เนี่ย บ่อนะครับ เกตได้ไม่ยากแล้วครับ หันหน้าจากในที่เราออกถนนนี่ตะวันออกเฉียงเหนือนะ ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยต้นนี้ฮะต้นจิกหรือต้นแจงผมเรียกไม่ถูกนะ ไปยันที่ผมจอดรถนะข้างหน้าเคลียร์นะครับ หมู่บ้านคนมีตลอดนะไปเราเดินเข้าไปด้านในเลย ท่านดูก่อนเราระดับถนนกับระดับที่เราเท่ากันนะฮะเท่ากัน เนี่ยถ้ามาปลูกบ้านตรงนี้นะสบายเลยนะครับข้างๆต้นจันผาเนี่ยนะ จันผานี่ผมว่าหลายสิบปีแล้วนะ เมื่อก่อนเคยคิดจะมาปลูกอยู่เยอะจันผาเนี่ยสวยครับ มันเป็นไม้อย่างเงี้ยไม้อย่างเงี้ยฮะใบสั้นด้วยนะ เนี่ยถ้ามาปลูกบ้านตรงนี้สบายนะครับมาเคลียร์บ่อให้โล่งซะก็สบายละ อ่ะเดี๋ยวลองหมุนให้ดูก่อนนะครับ8 ไร่ 1 งานเกือบไปไร่ครึ่งเนี่ย ไปดูที่ว่าไอ้2.9 ล้านเนี่ยมันโอเคป่ะคุดแดงเนี่ยมันโอเคกันไหม ไปเดินไปเรื่อยๆไม่ได้ใช้มันไม่ใช่ถนนนะมันที่เราแหละเพียงแต่ว่าเขาไถให้มันโป่งไว้นะครับตอนแรกถนนมันไม่เรียบนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะถนนแค่มาผ่ากลางมันก็ที่เราทั้งหมดแหละที่มันก็คือเหมือนผืนผ้าเรานี่แหละครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรานี่แหละ แต่เป็นกึ่งจัตุรัสกึ่งผืนผ้า มันไม่ได้ด้านเท่าอ่ะด้านเท่ามันก็จัตุรัสใช่ไหมล่ะ อ่ะเนี่ยติดข้างบ้านเขาเลย ดูง่ายๆนะไอ้ที่มีวัวไม่ใช่ของเรานะไอ้ที่มีหญ้าอ่อนๆของเราหมดเลยนะครับ ใครมั่นใจจะมัดจำเลยก็ได้นะ20,000โทรมาดู โทรมาจองเลยหรือจะมาชมที่ก็ได้นะครับ หลังที่เรานี่คือสุพรรณบุรีแล้วนะมันที่มันติดกันครับ ราคานี้ไม่ได้ลดแล้วนะครับ เห็นไหมข้างหลังก็หุบเขา เดี๋ยวผมมองวันตัวก่อนแล้วท่านจะเห็นว่ามันสวย เห็นไหม ผมไม่ได้ให้เขาถ่ายหญ้าเองเนี่ย ไอ้ที่มีวัวไม่ใช่ของเรานะเนี่ยหมดเลยที่เป็นลานสีเขียวๆเนี่ยยันข้างหลังเป็นป่าข้าวโพดไม่ใช่ของเรานะ ท่านดูอย่างนี้นะ ท่านดูตามผมนะ ท่านดูบ้านคนนะนับสีเอาละฮะ สีหลังคาดูแล้วกันนะ เห็นไหม หุบเขาเลยนะครับ ฝั่งนี้ยังหุบเขาอะง่ายๆนะครับเนี่ยหุบเขาหมดเลย เนี่ย มองข้างหน้า เป็นแปลงที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับใครไวใครได้นะครับคิดเยอะไม่ต้องนะครับมัดจำ15 วันได้15 วันนะครับ2.9 ล้านไม่ได้ต่อรองนะครับแปลงนี้ ใครไวใครได้คิดเยอะไม่เป็นไรครับกังวลกลัวโดนหลอกกลัวโดนต้มไม่เป็นไรครับเอาที่ท่านสบายใจนะฮะ ใครยังไม่เชื่อใจก็ไม่ต้องติดต่อนะครับเอาที่ท่านสบายใจท่านจะไปซื้อความทุกข์ให้กับตัวเองใช่ไหมล่ะซื้อให้ทำไมล่ะใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจะซื้อที่ต้องมีความสุขครับต้องมีความเชื่อมั่นครับ เห็นไหมไอ้แนวป่านี่ไม่ใช่ของเรานะ มีบ่อน้ำอยู่เห็นไหมที่ผมบอกอ่ะเลาะมาเลยตรงนี้มีต้นมะกรูดเยอะเลยนะมะกรูดนี่อยู่ในที่เรานะแล้วก็มีต้นไม้ไผ่ต้นลวกอะไรเขาปลูกไว้ตรงนั้นน่ะนะรอบเขตของเรานี่แหละ รอบฝั่งนี้นะ ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูจากข้างในย้อนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอันนี้มันย้อนแสงนะครับ โอ้โหสูงกว่าระดับน้ำทะเล91 เมตรนี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ สูงกว่าจริงๆฮะตอนแรกผมมองไอ้เครื่องมือแอปพลิเคชันในการวัดเนี่ยมันมั่วเปล่าลอง2เครื่องให้มันเท่ากันเลย เท่ากันแสดงว่าไม่มั่วละจริงๆนะครับ เนี่ยหญ้าอ่อนๆคือตอนแรกอะทางเจ้าของเขาจะทำให้ลงกันอย่างนี้แหละผมบอกอย่าเพิ่งเลยเอาเขียวๆไว้ให้มันดูเป็นธรรมชาติดีกว่าเดี๋ยวคนซื้อจะไม่รู้ว่าเอ๊ะที่นี่มันแรงหรือเปล่าหญ้าเยอะไม่มีเลยจะไปมองอย่างนั้นนะฮะ เขาเลยไถมาเฉพาะตรงกลางให้ อ่ะเดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึงเห็นภูเขาไกลๆไหมแล้วมีเจดีย์เนี่ยขาวๆอ่ะนะเขาเรียกว่าวัดเขากำแพงนะอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ดินแม่บ้านคนเต็มเลยเห็นไหม ได้ยินเสียงใช่ไหมฮะ หุบเขาดูนะฮะวิวนี้ผมอยู่ตรงกลางๆนะครับ วัวมองผมเพียบเลย มันจะวิ่งมาหาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะดูมุมนี้นี่เห็นไหม เอาง่ายๆดูใหม่นะ มองไกลๆนะหุบเขาป่ะภูเขาป่ะนะครับด้านหน้านะภูเขานะครับ พอมาด้านนี้ ท่านมองทะลุให้มุดหลังคานะผมอยู่ใกล้ป่ามองไม่เห็นมองให้ทะลุป่านะหลังคาแม่นี่ด้านที่สอง นี่นะภูเขานะครับ ไปด้านนู้นมันก็มีนะแต่เพียงแต่ว่ามันมองไกลๆนิดนึงแล้วก็มาด้านนี้ภูเขา ภูเขารอบด้านนะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นทางเลือกให้กับท่านอีกทางหนึ่งนะครับ ไม่แบ่งขายนะครับอันนี้ไม่ได้แบ่งนะฮะขายยกแปลง ผมรีวิววันที่11กันยายนนะครับ11กันยายน จะมาสุดเขตด้านหลังละ ที่เป็นข้าวโพดไม่ใช่ของเราที่เป็นต้นไม้ไม่ใช่ของเราที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะพุ่มไม้ไม่ใช่ของเรา เดี๋ยว เดินมาให้สุดก่อน ผมจะได้อธิบายได้ทีเดียวดูดีๆมองตามใหม่นะครับที่เป็นต้นไม้ไม่ใช่ของเราต้นไม้ใหญ่ๆนะที่ของเราเป็นลานที่เขียวๆสวยๆเนี่ยนะ ตรงไปตรงนั้นเป็นบ่อน้ำนะครับ ออกถนนเกือบ70 เมตรอ่ะ60 เมตรกว่า แล้วก็มีของเราเขียวๆเนี่ยยันนู่นเลยนะฮะแต่ที่มีตรงวัวอยู่ไม่ใช่ของเรา นะครับ เนี่ยแล้วข้างหลังก็มีเขต ชัดเจนครับให้ดูดิน อันนี้ปลูกบ้านนะครับมาปลูกบ้านนะครับมาเลี้ยงสัตว์ได้สบายๆอ่ะนะแต่ผมบอกก่อนนะ2.9 ล้านไม่ได้ลดแล้วนะฮะแปลงนี้เขาลดลงมาแล้วนะครับจาก3 ล้านกว่า เดี๋ยวจะต่อแล้วมันจะคุยกันแล้วท่านจะเสียความรู้สึก เห็นเขตแม้แนวเขตเนี่ยไปเรื่อยๆ เนี่ยโอ้โหสวยเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูเขตนั้นเดี๋ยวท่านงง เห็นไหมดูบ้านคนผมห่างจากบ้านคนประมาณตรงนี้นะประมาณสัก200 เมตรได้ ให้ดูภูเขา ที่ผมบอกป่ามันบังเมื่อกี้นี่แหละฮะภูเขาลูกนี้เลยแหละ ข้างหน้าก็มีบ้านคนนะครับ มันขึ้นชื่อว่าเป็นอำเภอเลาขวัญเฉยๆแต่มันอยู่ติดเขตสุพรรณเลยอ่ะ เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยบ้านคนเดียวหมุนตัวก่อนเวลาท่านมาดูท่านจะเห็นป้ายท่านก็จะงงๆบ้านคนในจังหวัดสุพรรณแล้วนะ เนี่ยแถวแถบนั้นสุพรรณแล้วนะครับ อ่ะป้าย มาสุดตรงนี้ มันต้นอะไรไม่รู้ไอ้เขียวๆเนี่ยมันไม่ใช่หญ้านะไม่รู้ต้นอะไรนะครับ ที่มันก็เป็นสี่เหลี่ยมเกิดชัดเจนอ่ะนะ วันนี้วันศุกร์ละ พรุ่งนี้เผื่อใครมาชมนะครับผมรีวิววันนี้ผมก็ออกสื่อวันนี้เหมือนกันนะครับ เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนี่เห็นหลักไหม แล้วก็ตรงออกไปเลยเป็นเส้นตรงออกไปเลย ตรงดิ่งเลยพูดง่ายๆที่มีวัวไม่ใช่ของเราเนี่ยครับ ดูง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนด้านหลัง ผมตีเกือบ60เกือบ70 เมตรอะนะต้องมาจับพิกัดดูนะยันป่าฮะเมื่อกี้มันมองยากว่ามันมีนั่นด้วยมันมี มันจะ ข้างหลังมันจะกว้างนะแล้วมันก็ตรงไป แล้วมันจะเฉียงออกนิดนึงข้างหน้าจะแคบกว่าข้างหลังหน่อยนึงนะครับ โอ้เป็นสนามฟุตบอลได้สบายสบายเลย ผมชอบข้างหน้ามันโป่งดี ไปเราเดินออกไปเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางใครสนใจนะเบอร์ผมก็ 0983875209 เอาใหม่นะครับ 0983875209 นะ ID Line ผมก็ @boy เลข8นะครับแอดมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ เผื่อมีอะไรจะได้พูดคุยกันนะครับ วันนี้วันที่ 11 12พรุ่งนี้ผมก็ออกรีวิว 13 ผมอยู่ลพบุรีนะครับผมอยู่ลพบุรี 13 กันยานะครับเผื่อใครจะไปเที่ยวแถวลพบุรีก็เชิญนะครับตอนนี้วันอาทิตย์ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่เรือนเศรษฐีนคราชที่ลพบุรีนะครับ มีคนมากราบไหว้สักการะบูชาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่ผมสร้างสักการะบูชาไว้นะครับให้กับคนทั่วไปสาธุชนได้กราบไหว้มากันเยอะเลยครับมาทุกวันแหละครับ แต่ส่วนใหญ่เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ เชิญนะครับใครจะมาก็ add ไลน์ผมแล้วสอบถามเส้นทางได้นะครับ ไม่มีเชิงการค้าไม่มีเชิงพาณิชย์แม้แต่1 บาทนะครับมาไหว้นะครับไม่ต้องเตรียมอะไรมานะครับเตรียมมา2อย่าง1ใจนะครับใจท่านที่ศรัทธาและเคารพนะครับ2พวงมาลัยติดมันสักพวงหนึ่งนะครับไม่ได้มีให้บางครั้งไม่ได้มีให้เป็นพวงมาลัยดาวเรืองก็ได้มะลิก็ได้นะครับมากราบขอพรกันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับคนที่ศรัทธานะครับ เหมือนเป็นถนนเลยเนาะแต่จริงๆตอนแรกอย่างที่บอกอะมันเป็นถนนแต่ไม่ใหญ่มากเขาเลยเกตให้เรียบเลย โอ้ปลูกบ้านได้เพียบครับ ใครซื้อไปทำ หมู่บ้านนี่สบายๆเลยนะ แบ่งล็อกขายยังได้เลยเพราะที่มันเหลือเฟือนะครับ บ่อไม่ใช่ข้อเสียนะครับใครมองเสียก็มองมันก็จะเสียใครมองดีก็จะดีผมมองไว้เอาไว้เก็บน้ำนะครับพื้นที่ที่เป็นบ่อนี่ก็ไม่ได้อะไรมากแล้วครับ สัก ไม่ถึง2 งานแล้วมั้งตีไว้2 งานนะครับ ไปเราเดินออกไปจะได้เห็นเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเนี่ยมันย้อนแสงไง มันเลยมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ตรงออกไปนี่ ตะวันออกเฉียงเหนือนะตะวันออกเฉียงเหนือผมจับข้อมูลเนี่ยนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณสัก100ตีไว้110 กิโลแล้วกันประมาณ110 กิโลมาทั้งอำเภออู่ทองแล้วกันนะง่ายสุดอำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณแล้วก็มาโผล่ที่นี่เลยเลาขวัญนะครับ กาญจนบุรีอ่ะนะ ถามว่าเข้าแบงค์ได้ไหมบางคนถามก็ได้ก็ลองไปคุยกันเอาแล้วกันครับกับแบงค์นะฮะ ต้องลองไปคุยเอา เพราะแบงค์เนี่ยเขาไม่ได้คุยประวัติของผม เขาไม่ได้คุยประวัติของผู้ขายนะครับเขาคุยประวัติผู้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นใครถามผมว่าเข้าได้ไหมกู้ได้ไหมผมตอบไม่ได้ครับ ท่านต้องไปเช็คประวัตินะครับ ประวัติต่างๆการผ่อนชำระเครดิตบูโรอะไรก็แล้วแต่ท่านนะฮะลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับ ในนี้ต้นไม้ใหญ่ๆก็จะมีเนี่ยแหละฮะ ต้นไผ่นะครับต้นมะขามเทศ ต้นจันผา ต้นจิกต้นแจงอะไรนั่นแหละฮะ นะไม่งงนะเขาเลี้ยงวัวนี่ คอกวัวจุดนั้นไม่ได้มีกลิ่นหรอกครับ ก็ไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีอะไรนะฮะเป็นสไตล์คนที่ชอบธรรมชาตินะครับ ผมบอกแล้วนะเลี้ยวขวาออกไปเนี่ยประมาณสัก400 เมตรก็ขึ้นถนน เป็นถนนหลักอีกเส้นหนึ่งนะระหว่างอำเภออู่ทองไปอำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีนั่นแหละครับ โอ้แปลงนี้ห่างจากกาญเยอะฮะแทบติดสุพรรณเลยนะครับ นี่นะเห็นบ่อไหม เดี๋ยวจะมาเป็นประเด็นในการต่อรองอีกไงต้องดักคอไว้ก่อนเห็นไหม ก็ตีไว้ไร่หนึ่งแล้วกันนะดูคร่าวๆนะจริงๆผมมองเราแรกแค่2 งานกว่าๆ กว้างนี่ก็ประมาณ20 กว่าเมตรนะครับ ลึกก็ประมาณสัก 3-4 เมตร เนี่ย นี่มีหมาด้วย ตอนแรกมันไม่เรียบเห็นไหมเรียบกิ๊บเลยปลูกบ้านตรงนี้หลังเบลเลอร์คฤหาสน์ได้สบายๆนะ ไปเดี๋ยวเราไปส่งกันที่ถนนนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านแล้วกัน หมากินอะไรอ่ะ ขอบคุณมากผมโพสต์หมาผมเสียชีวิตไปหนึ่งตัวชื่อเพชร โอ้กำลังใจเพียบเลยขอบคุณมากครับเป็นหมาภูเขาไงมันมาขออาศัยอยู่ด้วยมาได้ประมาณ40วันแล้วก็ป่วยนะครับแล้วก็ไม่สบายแล้วก็เสียชีวิตก่อนจะเสียชีวิตก็เป็นอาทิตย์นะตามหมอมาให้น้ำเกลือกันอะไรกันหลายอย่างนะครับ มันเป็นความผูกพันช่วงสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ทุกคนที่ได้รับข่าวสารแล้วก็แสดงความเสียใจกันขอบคุณมากนะครับ ผมก็ไม่อยากให้มันสูญเสียแล้วก็รักษาให้ดีที่สุดนะฮะ ที่ผมยืนอยู่เหมือนกลางที่นะ เนี่ย มุมนี้สวยจริงๆอ่ะโอเคฝากไว้แค่นี้พอสวยพองามนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเลยนะครับคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกท่านนะครับยังไงเบอร์ผมนะเดี๋ยวหลายท่านบอกติดต่อไม่ได้ 0983875209 อีกครั้งนะครับ 0983875209 โชคดีมีความสุขนะครับ ไปแล้วจากผมบอยเศรษฐีนาคราชสวัสดีครับ